ทางสโมสรไลออนได้มอบเครื่องตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นเสียงนะครับ มูลค่าถึง สามล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท ให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ที่ห้องเรียนรวมชั้น หก อาคารศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หรือว่าโรงพยาบาลมทส ได้จัดพิธีรับมอบเครื่องมือทางการแพทย์ โดยนายสุรพันธ์ศิลปสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณสราญจิตเจริญวัฒนากุล และสมาชิกตัวแทนจากสโมสรไลออนสี่สโมสร ไลออนสราญจิตเจริญวัฒนากุล ประธานโครงการจัดหาเครื่องมือแพทย์ รองผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ อี คนที่หนึ่ง กล่าวถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของการรับมอบเครื่องมือแพทย์ว่า จากการที่สโมสรไลออนราชสีมาได้เคยจัดกิจกรรมมอบเครื่องฟอกไต และสร้างห้องผู้ป่วยวิกฤตเด็ก และรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลมทส ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ทราบว่าโรงพยาบาลมทส ยังขาดเครื่องมือแพทย์ที่จำเป็นอีกหลายอย่าง สำหรับการบริการประชาชนที่มาใช้บริการ ซึ่งมีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในครั้งนี้จึงมีการเชิญชวนสโมสรไลออนในจังหวัดนครราชสีมาร่วมกัน สี่ สโมสร ประกอบด้วยสโมสรไลออนราชสีมา โดยนายกสโมสรไลออนสุภาพศรีชัยสวัสดิ์ สโมสรไลออนสุรนารี โดยนายกสโมสรไลออนสมบัติจันทนพิทักษ์ สโมสรไลออนมิตรภาพโคราช โดยนายกสโมสรไลออนพงเลิศสุภัทรวณิช และสโมสรไลออนท้าวสุระ โดยนายกสโมสรไลออนพัชราพรอนุรักษ์กิติ และได้มีการประสานงานกองทุน แอล ซี ไอ เอฟ โดยผ่านทางไลออนสมศักดิ์โลวิสุทธิ์ เป็นผู้ประสานงานขอทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นเสียงความคมชัดสูง มูลค่า สามล้านห้าแสน บาท และเครื่องตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นความถี่สูงชนิดพกพา มูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท มอบให้แก่โรงพยาบาลมทส ซึ่งทางมูลนิธิไลออนสากล แอล ซี ไอ เอฟ เป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สี่ สโมสรไลออนในจังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในกิจการของโรงพยาบาลสำหรับบริการประชาชนที่เข้ามาทำการรักษานะครับ ให้ได้ผลการรักษาที่มีประสิทธิภาพ มีความแม่นยำในการวิเคราะห์อาการ และก็มีความรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ